ปกติถ้ากลับถึงบ้านแล้ว หลังจากเลิกงานเพื่อนทำอะไรสำหรับคนที่เป็นทำงานประจำหรือออกไปทำงานข้างนอกหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่แล้วกลับมา มีสิ่งอะไรที่ต้องทำบ้างไหม อย่างเช่น ถ้าเป็นนักศึกษา ก็ทำการบ้านหรือเปล่าหรือว่ามีใครหอบงานกลับมาทำที่บ้านบ้างอาชีพไหนที่มักจะหอบงานกลับมาทำที่บ้านหรืออาชีพไหนที่สามารถพักงานเอาไว้แล้วกลับมามีชีวิตเป็นของตัวเองได้บ้าง นะคะ อยากจะแชร์สำหรับอาชีพที่ เป็นสายวิชาการอย่างเช่นเป็นอาจารย์ <laughs> สอนอืมรู้สึกว่าการทำงานเป็นอาจารย์เวลาอยู่หน้างานเนี่ยเราก็มีสอนมีบรรยายเป็นปกติ แต่ว่าในระหว่างความเป็นความเป็น เอ่องานบรรยายการสอนการทำระหว่างวันแล้วเนี่ย มันยังมีหน้าที่อื่นๆนะคะอย่างเช่นการดูแลเรื่องหลักสูตรการออกไป อบรมจะต้องทำตาม เค พี ไอ บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เอ่อการเตรียมสอน เวลาที่ไปบรรยายก็ต้องเตรียมเนื้อหาเตรียมข้อมูลจัดการการสอนดูว่ากิจกรรมแต่ละ หน่วยงานเนี่ย การเรียนเนี่ยสำหรับนักศึกษาเขาจะได้ตามวัตถุประสงค์ของแต่ละวิชาหรือเปล่าอันนี้ก็จะต้องกลับมาขบคิดหาข้อมูลรีเสิร์ชเพื่อที่จะบรรยาย อันนี้อยู่ที่หน้างานที่ตัวเองเคยทำเนาะ แต่ว่าเอ่อดังนั้นก็คือในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ใช่ทำงานจบ แปดโมง ห้าโมง เก้าโมง หกโมง อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมีหน้าที่อื่นๆที่จำเป็นที่จะต้อง เอากลับมาเพื่อที่จะทำเรื่อยๆอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงงานวิจัยหรือว่างาน บทความวิชาการต่างๆนานาที่เราจำเป็นที่จะต้องทำนะคะก็ อยากจะแชร์ว่าเอ่อหลังจากทำงานหนักไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยอืมพอมาเป็นอาชีพของ เอ่อในงานประจำในหน้างาน เชื่อว่าในหลายๆคนก็น่าจะอยากที่จะมี ความเป็นส่วนตัวหรือปลีกเข้ามาทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากทำ อาจจะนอกเหนือจากงานประจำก็ได้นะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังมองอยู่เหมือนกันว่าในชีวิตประจำวัน นะคะหรือการปรับ เอ่อพฤติกรรมปรับวิถีชีวิตให้มันเข้าหรือสอดคล้องกับความเป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะก็ก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อในบางวันที่หรือช่วงเวลาที่เราไม่มีสอนไม่มีทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นแกปที่เราได้พักผ่อนแต่คราวเนี้ย เอ่อเริ่มจะดูเรื่องของการ จัดการตารางเวลาในชีวิตแล้วแหละว่า ในแต่ละวันเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างเลยที่เราอยากจะทำแต่ว่ามันหมดวันไปแล้ว ก็ค่อยๆดูว่าเอ๊ะเราจะเริ่มจัดกิจกรรมอะไรมาใส่ดีแต่ก็เคยนะที่แบบว่าเอากิจกรรมที่เอ่อที่ตัวเองอยากทำเอามาใส่จนมันแน่นทั้งวันแล้วก็ กลายเป็นว่าแทบจะไม่เหลือ พลังงานเลยในแต่ละวันทีนี้ ก็เลยคิดว่า มันน่าจะต้องเลือกแค่ เป็นหลักใหญ่ใจความที่เราคิดว่าเราจะสามารถทำได้เรื่อยๆแล้วก็ทำได้ไปตลอด มองผลในระยะยาวนะคะตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บในเรื่องของการจัดการเวลานอนการจัดการเวลาทำงานนะคะการตื่นแล้วก็กิจกรรมหลังตื่นนอนที่อยากที่จะทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะตอนนี้ก็ดูในเรื่องของการออกกำลังกายนั่งสมาธิทำความสะอาดบ้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นแกปเล็กๆที่กะว่าอาจสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะก่อนที่เราจะไปทำอะไรที่ในชีวิตประจำวันซึ่งมันเป็นการเหมือนให้เวลาตัวเองอืมก็จะเป็นแกปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงที่เริ่มเข้ามาในช่วงเช้านะคะดังนั้นถ้าเราอยากจะได้หนึ่งชั่วโมงเนี้ยต้องก็เลยต้องปรับการนอนใหม่ อืมแต่ว่าถามว่ามันยังมันเสถียรหรือยังก็ยังไม่ถึงกับเสถียรดีนะคะก็พยายามที่จะปรับปรุงเอ่อชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยให้มัน รู้สึกว่าอยู่ง่ายแล้วมันก็สบายแล้วสามารถทำได้เรื่อยๆยาวๆนะคะก็อ่า เอ่อตอนนี้ก็ เป็นตอนเย็นแล้วนะคะกินข้าวเสร็จ เอ่อ ตอนนี้คือเหนื่อยมากอยากพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องเดินทางแต่เช้านะคะก็จะต้องเดินทางไกลขับรถไปกะว่าจะออกสักประมาณตีห้าเพราะเป็นคนชอบขับรถตอนเช้าอาจจะตีสี่อะไรเงี้ยช่วงเช้าๆเวลารถน้อยๆเรารู้สึกว่ามันขับรถง่ายแล้วมันก็เงียบนะคะดังนั้นคิดว่าจะต้องลาไปนอนก่อนนะคะพักผ่อนไว้เดี๋ยวค่อยมา เล่าสู่กันฟังนะคะแชร์กันใหม่ ก็วันนี้แชร์เรื่องของทำไงให้ เอ่อหนึ่งวันของเรา สามารถแพ็คไปด้วยสิ่งที่เราต้องการนะคะสามารถเติมเต็มไปด้วยสิ่งที่เราอยากจะทำซึ่งหวังผลในระยะยาวว่าเราจะทำมันได้เรื่อยๆอย่างมีความสุขค่ะ แล้ว เพื่อนๆมีอะไรจะมาแชร์กันบ้างไหมหรือว่าเอ่อมี ชีวิตประจำวันที่ลงตัวแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายแต่ไงก็ฝากรักษาสุขภาพแล้วก็เอ่อ ดูแลตัวเองและคนที่คุณรักนะคะในทุกๆวันค่ะ